วันนี้เนี่ยมีแถลงนโยบายนะครับฟังกันไป2ชั่วโมงกว่าๆ11ด้าน
โอ้คือทำจริงทำทันทีแล้วเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยต้องไม่มีนะครับแล้วคือผมชอบนายกท่านนี้มากเลยนะ
ยังไงฮะ
แถลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินทางไปดูงานที่สุโขทัยเลย
คือไม่ปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่าอะฮะคือ 2ชั่วโมงวันนี้ที่สภาเสร็จปุ๊บก็ไปนู่นเลยไปสุโขทัย
ใช่ คือ เริ่มเนี่ย 10 โมงเช้าก็มีการประชุมนะครับก็แถลงนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้เวลา 2 ชั่วโมงแถลงไป 11 ด้านนะครับนโยบายที่บอกมาว่าทำ 11 ด้านกันเนี่ยพอเสร็จปุ๊บ ไปสุโขทัยต่อไปแจกของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
คือมีคนถามว่าเอ๊ะทำไมท่านต้องรีบไปสุโขทัย
ครับ
ก็บอกว่าก็ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ถ้าไปน้ำลดเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้ ไปตอนนี้แหละไปตอนน้ำท่วมไปดูเลยว่าปัญหามันเป็นอย่างไรจะได้แก้ปัญหาได้
ครับ
ย้อนไปที่สภากันก่อนนะฮะ 11 ด้านเมื่อช่วงเช้าใช้เวลาไป2ชั่วโมงกว่าๆ11
ครับ
ด้านครับก็จะมีการปกป้องสถาบันกษัตริย์ มีการรักษาความมั่นคงของรัฐนะครับลดความเหลื่อมล้ำของสังคมส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ครับ
อันนี้จะเป็นด้านของความมั่นคงนะครับและก็จะมีเรื่องของการยกระดับการบริการสาธารณสุขการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจการเตรียมความพร้อมและการใช้โอกาสจาก AEC การส่งเสริมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอันนี้เรียกว่าน่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจเป็นหลักๆ
คราวนี้มาดูอีกหนึ่งด้านนะครับก็จะมีการปกป้องและรักษาทรัพยากรธรรมชาติการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันปรับปรุงกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะครับรวมๆแล้ว 11 ด้านวันนี้ชอบสโลแกนเหลือเกินฮะหลักการของเขาคือจริงใจจริงจังและยั่งยืน
ครับ อันนี้คือบอกเลยนะทุกอย่างเนี่ยต้องจริงใจจริงจังและยั่งยืนนะครับเป้าหมายแบบนี้ท่านผู้ชมวันนี้บก.วัชราบอกว่าน่าจะเป็นสโลแกนได้เหมือนกันบอกว่าการสร้างสังคมที่มีการปฏิรูปมีความเป็นธรรมและไม่ทุจริต
ครับ
เขามีการกำหนดแบบนี้ท่านผู้ชม
ครับ
ให้หน่วยงานไปวางแผนในกรอบเวลากับงบประมาณ1ปีเริ่มซึ่งวันที่17กันยายนนะครับรัฐบาลจะไปประชุมกับส่วนราชการที่เกี่ยวกับการวางแผนบริหารราชการแผ่นดินด้วยซึ่งวันนี้ผมได้ไปคุยกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหม่อมหลวงปนัดดาบอกว่าใน1ปีแผนระยะกลางเนี่ยนอกเหนือจากทำงานแล้วจะต้องโดนตรวจสอบตลอดเวลาด้วย
ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าทุกอย่างมันต้องโปร่งใสตรวจสอบได้นะฮะแล้วก็คนจับตาว่าเอ๊ะพอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงนโยบายเสร็จ
ครับ ครับ
จะมีใครถามไหม
นี่ไง
จะมีอภิปรายไหมสุดท้ายมีนะ
คือ แต่คือต้องเป็นการลงชื่อก่อนท่านผู้ชมคือประธานสนช.นะครับบอกว่าให้สมาชิก30คนมาลงชื่ออภิปรายนโยบายรัฐบาลคนละ10นาที
ครับ
เหมือนเป็นตอบปัญหาท้ายชั่วโมงเหมือนเวลาเด็กเรียนอ่ะ
ก็ถามกัน30คนครับคนละ10นาทีเริ่มที่คุณอิสระว่องกุศลกิจ
ครับ
เป็นสมาชิกสนช.นะฮะแล้วก็เป็นประธานกรรมการหอการค้าด้วยอภิปรายเป็นคนแรกครับเสนอให้รัฐบาลนะครับบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำเพื่อจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวเราย้อนไปฟังกันหน่อยว่าแถลงนโยบายเมื่อเช้าของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นยังไงครับ
แต่ผมคิดว่า นโยบายที่รัฐบาลทำมาทั้งนี้น่าจะครอบคลุมปัญหาประเทศได้ทุกมิตินะครับทุกเรื่องเราทุกคนรู้แก่ใจแล้วแต่เราต้องคำนึงถึงเงื่อนไขเวลาดังกล่าวไปข้างต้นนั้นแล้วเราต้องคำนึงถึงความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้นว่าจะสำเร็จไหมหรือไม่สำเร็จจะทำได้ต่อเนื่องไหมวันหน้าแล้วเราจะสร้างพื้นฐานประเทศได้อย่างไรอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่รัฐบาลแต่เพียงอย่างเดียวก็คงต้องช่วยกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นประเทศนั้นขณะนี้ประเทศอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเร่งฟื้นจากความบอบช้ำนะครับทั้งทางเศรษฐกิจความหวาดระแวงสังคมความขัดแย้ง นะครับจนทำให้เกิดการเป็นความขัดแย้งทางการเมืองการทุจริต ประพฤติมิชอบในภาครัฐจนกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนเบื่อหน่ายหรือใครไม่เบื่อผมไม่ทราบแต่ผมก็เบื่อนะเบื่อหน่ายทุกคนนะครับแล้วก็เคลื่อนเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนที่ต้องมีความพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับประเทศอื่นๆสมาชิกอื่นๆด้วยนะครับ
ครับก็หลังจากที่แถลงเสร็จเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ร่ำลากันไปตอนบ่ายโมงครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปขึ้นเครื่องบินที่กรมการขนส่งทหารบกเพื่อที่จะไปตรวจเยี่ยมนะครับผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยก็จะไปติดตามเรื่องของน้ำท่วมนะครับกับดูแลผู้ที่ประสบอุทกภัยซึ่งนายกก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางบอกว่าตอนนี้ปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้วแต่ว่ายังมีบางอำเภอครับยังมีปัญหาอันนี้มีอยู่
วัน กับ
7-8 อำเภอรัฐบาลก็ต้องดูในเรื่องของการบริหารการจัดการแหล่งน้ำโดยเฉพาะที่ลุ่มน้ำยม ลงพื้นที่วันนี้ไปตรวจดูปัญหาทั้งหมดโดยมีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำร่วมเดินทางไปด้วย
ก็ไปลุ่มน้ำยมเป็นลุ่มน้ำที่มีปัญหาแหละฮะเพราะว่าเป็นลุ่มน้ำเดียวที่ยังไม่มีเขื่อนนะครับแล้วก็ท่วมกันเนี่ยท่วมทุกปีแล้วมันแปลกนิดหนึ่งอันนี้เคยอยู่พิษณุโลกก็จะเห็นว่า
ครับ ครับ
น้ำยมเนี่ยคือถ้าเกิดไม่มีคือไม่มีนะฮะแห้งแบบแห้งขอดเลยทั้งเส้น
คือถ้าแล้งก็แล้งเลย
คือไม่มีน้ำเลยพอท่วมก็ท่วมมาอย่างจริงจัง
นี่แหละคือก็ต้องดูแลแต่เมื่อกี้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับกก2222นะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
ติด ไม่ก็หมายถึงว่าเนี่ยรถท่านก็เลขประมาณนี้
ไม่ได้บอกอะไรนะ ก็อีก4วันนะครับวันที่16 แต่ไม่เกี่ยวอะไรกัน
แต่ไม่เกี่ยวนะ เราบอกไปเฉยๆ
แต่จริงๆชอบการแถลงนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเวลาแถลงไปอธิบายไปก็ถามคำถามและตอบคำถามเองด้วย
ชอบไหมผมไม่ชอบผมไม่รู้มีใครโอเคหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกไม่ชอบ
เนี่ยอันนี้มันเป็นแบบเนี้ยจริงไหมจริงไหมแต่ผมว่าจริงนะ ชอบจริงๆ
เป็นการถามความคิดเห็นไงแต่บอกว่าตัวเองคิดยังไงด้วย
แต่ว่าก็เป็นสไตล์ของแต่ละท่านนะฮะนายกแต่ละคนก็มีสไตล์ส่วนตัวแหละอันนี้ก็จำเอาไว้ว่าเป็นสไตล์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ ครับ